ช่อง YouTube P&P Channel มื้อนี้สิพาพี่น้องไปย่างป่า การเดินป่าหรือการย่างป่าในครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้นแล้ววันตำอิดเฮาได้นัดพบกันที่เดอะลืบหลัก สามสิบแปด นั่นเป็นการเตรียมโต แต่มื้อนี้เฮาไปย่างป่ายะด่านสวรรค์นั่นเป็นการเริ่มต้นของมื้อแรกเป็นการเอาจริงนี่คือสภาพเส้นทางที่ย่างขึ้นไปยังด่านสวรรค์คืนแรกของการเดินป่าหรือย่างป่านั่นเอง บอกไว้ก่อนว่าการย่างป่าครั้งนี้หรือการเดินป่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของข้าพเจ้า คนที่ไปย่างป่าครั้งแรกหรือเดินป่าครั้งทำอิฐของก็สิหลายแหน่ทั้งเบิดมีตั้งว่าสามกระเป๋า การเดินป่าครั้งนี้เฮาเดินทั้งหมด สี่จุดเจ็ด กิโลถึงยอด ยอดที่ว่านั่นก็คือยอดด่านสวรรค์ด่านสวรรค์เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในการตั้งแคมป์เดินป่านี่คือไกด์ท้องถิ่นที่นำทีมเฮาขึ้นไป
ปกติเฮ็ดหยังคือได้มาคือได้มาเป็นไกด์ท้องถิ่น
นี่แหละ
เฮียนบ่
มีแต่กำลังมา
โอ้เฮียนแล้วแล้วมันขึ้นมาไปเตะบาลอยู่เดินโรงเรียนเนาะโอ้อยู่มอใดเฮียน
มเจ็ด
มเจ็ดโอ้ปกติก็เฮียนนะว่าติ
ก็พักเอายัง
อืมช่วงนี้พักเฮียนเหรอวะหน้าฝน
แม่นช่วงนี้ยังยัง
สิ่งของสัมภาระของนักเดินป่านั่นได้ถูกบรรทุกขึ้นมาโดยรถกำนันนะครับและรถกำนันเป็นรถเอ่อบรรทุกการเกษตรนะครับได้ตั้งชื่อว่ารถกำนันบ่รู้ว่ากำนันเฮ็ดหรืออบต.เฮ็ดหรือผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดแต่ว่าคนเฮ็ดบอกว่ารถกำนันจุดกางเต็นท์คืนแรกนี่อยู่ที่ด่านสวรรค์บ้านใหม่ไซสมบูรณ์เมืองปากซองแขวงจำปาสัก
รอลูกหาบกำลังทำที่พัก กำลังกำลัง วางเตียง คนก็กำลังจับจองหาที่นอน
เฮาขึ้นไปได้เพราะว่าการประสานของชมรมคนย่างป่าบ้านหนองหลวงแขวงจำปาสักเมืองปากซองนั่นเอง
นะครับ หาที่นอนทำที่นอน นะครับ
แล้วก็เฮาประสานนายบ้านบ้านใหม่ไซสมบูรณ์เพื่อจัดไกด์ท้องถิ่นเพื่อให้เฮาขึ้นไปถึงยอดด่านสวรรค์ไปเฮาหลงทางในการย่างป่าครั้งนี้
บางคนก็เอาเต็นท์บางคนก็เปลสนามนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับเป็นลูกหาบก็กำลังทำที่พัก วันนี้จะนอนเปลนะครับ เป็นเปลสนามนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นเล็กๆนะครับ จะผูกเปลด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ด้านหน้าผาจะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับจะผูกเปลนะครับ เปลมีสองด้าน ส่วนเลยต้นไม้ต้นใหญ่มานิดเดียวครับ ก็คือหน้าผาแล้วนะครับ หน้าผา มันชื่อว่าหุบผาสวรรค์นะครับ หุบผาสวรรค์ นี่ก็ได้ทำการ จัดเตรียมที่นอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลายเชือกของปลายเต็นท์อีกด้านหนึ่งอยู่ต้นไม้ต้นนี้ครับเล็กๆนะครับ เต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนู้นครับเป็นต้นไม้ใหญ่ส่วนหลังคา มีไฟชิปนะครับ หลังคามีไฟชิป ข้าวของอยู่ในเต็นท์ทั้งหมดตอนนี้ บรรยากาศด้านนอกอยู่ประมาณนี้นะครับ สมอบกดึงเชือกเป็นต้นไม้นะครับ สมอบก สำหรับดึงเชือกต้นไม้ ต้นนี้ ต้นนู้น นี่คือหลังคาเต็นท์นะครับถ้าพายุมา ก็น่าจะปลิว แต่ถ้าฝนหนักก็เอาอยู่แต่พายุก็จะน่าจะปลิว ส่วนด้านนี้คือหน้าผานะครับ เมืองสารแขวงสารวันนะครับที่เห็นคือแขวงสารวันสปป.ลาว นะครับ เดินอีกประมาณห้าเก้านะครับ จะถึงหน้าผานะครับ ต้นไม้ที่ผูกเปลนะครับ เปลตรงนี้นะครับ ด้านในมันจะขยับเข้าไปตรงนู้นไกลนิดนึง ส่วนท่านอื่นๆก็ ที่จับจองที่กำลัง ทำเต็นท์กางเต็นท์ทำที่นอนนะครับ พายุมาลมแรงคาดว่าเต็นท์ทุกคนที่อยู่ตรงนี้น่าจะปลิวไปกับลมนะครับไม่น่าจะอยู่นะครับ ไม่ได้กันพายุนะครับแต่กันฝนนะครับเต็นท์ หมอกก็ ทั้งวันนะครับ นี่คือหุบผาสวรรค์ ทั้งวันทั้งคืน ด้านล่างที่เห็นก็คือแขวงสารวันนะครับไม่ใช่เซกอง อีกด้านหนึ่งของเต็นท์นะครับเป็นป่า หน้าผา จุดนี้ต้องเดินระวัง ส่วนจุดชมวิวก็มีสมาชิก
หลังจากเตรียมเรื่องที่นอนเรียบร้อยเฮาก็มาเตรียมเรื่องอาหารเย็นครับมื้อนี้นำทีมโดยทีมบ้านหนองหลวง
ผู้ใดหุงนี่
นี่แหละครับทีมงานนี่
คือแน่นอนแต่ว่า คือกาเขาดีว่าน้ำทำนี่มันสุก
เคยนะครับ
โอ้
กาประมาณเข่าสำไรน้ำสำไรกับพอดีเป๊ะ
ใส่เขาไล่แล้วมันก็หล่นหัว
แม่น
เมื่ออื่นก่อนกลับเราจะช่วยกันเก็บขยะนะ ใส่ถุงแล้วก็ใส่รถใส่รถกำนัน
ไม่ในบอกเวอร์
เขาเขาตรงนี้ก็ได้ปะ
เออ เผานี่ก็ได้
มันต้องแยก แยกเขา
แม่สร้างมาตลอด
การเดินป่าณเมืองปากซ่องครั้งนี้คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับผ่านไปด้วยดีตอนเช้ามีฝนตกโปรยปลายนะครับ เต็นท์ของนักท่องเที่ยวก็เปียกแล้วครับมีบางคนขึ้นไปเทิงตูบหรือไปเทิง กระท่อมไปเทิงศาลาหรือขนำครับมีบางคนยังนอนอยู่ในเต็นท์ส่วนผมนอนบ่รู้เรื่องรู้ราวครับหลับอย่างเดียวปรากฏว่าก็เปียกอยู่นิดนึงครับกะหลังคาของเอ่อเปสนามก็ใช้ได้ดีพอสมควรตามที่คาดไว้ว่าถ้ามีฝนตกก็มันก็สามารถจะเอาอยู่ระดับหนึ่งก็อาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็อยู่ได้นะครับอยู่ตามสภาพนี่คือสภาพครับยามมื้อเช้ามันก็สิเป็นประมาณนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าก็เปียกอยู่นิดนึงนี่คือคืนแรกเท่านั้นนะครับอีกสองคืนนะครับเฮาไปยังที่ตาดสินไชหลังจากตื่นแล้วเฮาก็เก็บข้าวเก็บของเก็บเครื่องเก็บของกินอาหารเช้ากินกาแฟอยู่หน้าผาบ่อนนี้อ่าเฮาก็เดินทางออกจากด่านสวรรค์บ้านใหม่ไซสมบูรณ์เมืองปากซองแขวงจำปาสักบ่อนนี้เพื่อมุ่งหน้าไปยังตาดสินไชก่อนสิไปเฮาก็ได้กินอาหารเช้าและกินเฟณหน้าผาด่านสวรรค์บ่อนนี้ก่อนการเดินป่าการตั้งแคมป์คืนตำอิดณด่านสวรรค์บ่อนนี้เป็นไปด้วยดีบ่มีอุปสรรคอีหยังบ่มีปัญหาหยังแต่ว่าคืนที่สองกับสามนั้นณตาดสินไชการเดินป่าแคมปิ้งสิราบรื่นแบบนี้บ่ให้พี่น้องติดตามกันยาวๆนี่แค่คืนตำอิดเท่านั้นนี่คือสภาพหน้าผาด่านสวรรค์หนึ่งในประติมากรรมทางธรณีวิทยาบนที่ราบสูงโบลเวนเมืองปากซองแขวงจำปาสักในเช้ามื้อนั้นเฮากินเฟแล้วกินอาหารเช้าแล้วเฮาก็เก็บเครื่องย่างออกจากด่านสวรรค์เพื่อไปขึ้นรถสองแถวฮุนไดที่มารอรับเฮาอยู่เบื้องลุ่มไปยังตาดสินไชหลักสามสิบแปดเมืองปากซองแขวงจำปาสักขอให้พ่อแม่อ้ายน้องติดตามการเดินทางย่างป่าแคมปิ้งครั้งนี้อีกสองคืนที่เหลือต่อไปสบายดี